มาครับน้ำพริกโคตรไข่ปูนะครับผมจากพัทลุงส่งตรงมาโดย Inter Express นะครับที่สั่งมาจากโซนอร่อย Selection นะครับทุกคนเพจนี้เขาเลือกสรรของอร่อยทุกพื้นที่ทั่วไทยโอ้ ทุกคนครับ ไข่ปูหอมมากแล้วได้ถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลยอ่ะทุกคนดูดิ ถ้าเกิดใครอยากทานเดี๋ยวกี้แท็กเพจเขาไว้ให้นะครับตอนนั้นกี้ก็สั่งพวก มัมไส้กรอกอะไรมากินก็คืออร่อยแล้วก็ปลากุเลาจากตากใบ เขาแบบเหมือนเลือกมาแล้วจริงๆครับทุกคนอันนี้ดูดิไข่ปูนะเนี่ย หอม มันเพราะว่ามันไข่ปูนะทุกคน เผ็ดปลายๆหวานเค็มนัวๆ อร่อย อร่อยเลย แล้วแบบ สัมผัสได้ถึงไข่ปูแบบ เน้นๆนี่ไข่ต้มทุกคน อร่อย มันหอมมากทุกคน อุ้ยอร่อยอ่ะ เผ็ดไม่มากนะทุกคน อันนี้10 10 10แต่สำหรับพี่อาจจะชอบแบบเผ็ดมากกว่านี้นิดนึง แต่ว่าไม่ติดเลยครับทุกคน มาเดี๋ยวมาดูตัวนี้ อันนี้ไข่เดือด ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกมันปูทะลักครับ อุ้ยอันนี้ก็หอม ทุกคนดูนะว่าปริมาณเขาจะได้เยอะไหมแน่นมากทุกคนได้ยินเสียงไหมมันแบบ คือถ้วยกี้เนี่ยใหญ่นะทุกคนคือทุกคนซื้อไปเนี่ยกี้ว่ากินได้นานเลยอะแต่ขอข้าวสวยก่อน มันปูกินกับเห็ดของมาริโอ หอม มัน เผ็ดปลายปลายลิ้น เครื่องแกงมีความหอมออกมาด้วยทุกคน อร่อย อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้กินรสจัดมากกี้ว่ากินได้เลย แล้วอันนี้เนาะ มันปูเหมือนแบบ ยกมาทั้งทะเลอ่ะ กว่าจะได้มันปูแค่นี้คิดว่า เกิดขึ้นจากปูหลายตัวมากๆเลยนะเนี่ย เฮ้ยทุกคน อร่อยครับ จัดจ้านแบบกำลังดีอ่ะ นิดนึงนะ ขอคลุกข้าวสวย ไปสั่งตามกันได้ครับ โซนอร่อย Selection เหมือนชื่อเลือกครับเขาเลือกสรรความอร่อยทุกพื้นที่ทั่วไทยมาให้เราแล้ว ส่งตรง Inter Express ถึงหน้าบ้านทุกคนเลย ทุกคน มันปู มันจะนวลๆ ไม่หวานโดดไม่เค็มโดด หอมกลิ่นเครื่องแกง ตามด้วยความเผ็ดไปปลายลิ้น กินกับข้าวนะ มันจะมีความหวานเพิ่มขึ้นมา หวานของข้าว อร่อยจริง เดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวกลับมา เอาเก็บเพื่อเอามาใส่ น้ำพริกตัวใหม่ต้องขูดกินทุกคนเสียดายอร่อยจริง เอา เนื้อปูล้นมาดูความเนื้อปูล้นล้น โอ้โห ตายแล้ว นี่ปูอุทิศมาทั้งทะเลเลยหรือเปล่า ชาวพัทลุงปูพัทลุงนะเนี่ย น้ำพริกปูม้าสูตรพัทลุงไหนชิมกับขนุนต้มซิ ทุกคน คือแบบทำเป็นแบบสเปรดเหมือนทาขนมปังได้เลยอ่ะคือเนื้อคือเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ได้แบบยัดไส้อ่ะมันคือเนื้อปูอย่างเงี้ยเนี่ย เหมือนเลยนะหมูหยองทาบนขนมปังเลยอ่ะ ตัวน้ำพริกอ่ะอร่อย แต่ขนุนสงสัยต้มไม่สุก พอสรุปให้ได้แล้วทุกคน ว่า น้ำพริกปูม้าจากเพจโซนอร่อยซีเล็คชั่นตัวเนี้ยเขาจะเป็นสูตรพัทลุงเขาจะแบบไม่ได้แบบ โดดเครื่องแกงออกมาก่อนนะครับจะได้ความหวานความหอมของตัวเนื้อปูไข่ปูมันปู ออกมาก่อนแล้วค่อยตามด้วยความเป็นแบบกลิ่นเครื่องแกงแล้วก็ตามด้วยเผ็ดไปปลายลิ้นแต่ก็เผ็ดอยู่ถ้าเกิดกินเยอะๆ เนื้อปูก็แน่นๆมาก ได้เยอะทุกคนคุ้มเราจะได้กินรสชาติ เหมือนที่แบบออกจากหน้าร้านมาโดยตรงครับ ส่วนตัวนะ อันนี้เคยเขากระปุกอะ ชอบมันปู มากๆตามด้วยเนื้อ ท้ายที่สุดคือไข่แต่จริงๆก็คืออร่อยหมดครับ แต่ว่าด้วยความที่มันปูเนี่ยมันจะแบบนวลๆเลยอะทุกคน เอามันปูผสมเนื้อปูอ่ะผสมกันทุกอย่าง ใส่ไข่แดงไปด้วยตัวรสชาติเนี่ยเขาค่อนข้างใกล้เคียงกันครับแต่เปลี่ยนวัตถุดิบแค่นั้นเองว่าจะเป็นมันเป็นเนื้อหรือว่าเป็นไข่ กินผักแบบสไตล์ใต้ๆ ไปสั่งตามกันได้ เพจที่กี้ปักไว้ให้เนี่ย กี้เช็คให้หมดแล้วครับคุณว่าไม่ใช่มิจฉาชีพส่งจริง ได้มาตรฐาน จะเป็นรสชาติแบบกลมกล่อมนะ จะมีหวานหน่อยๆคิดว่าอาจจะเป็นหวานจากเนื้อปู อันนี้คือขมิ้นอ่อนใช่ไหมคน กินแล้วแบบ เลือดลม ไหลเวียนดีดีพุดปัดพุดปัด บอกถึงว่า ลมปราณ ห่อกินกับผัก แล้วอันนี้ใบนี้เรียกอะไรครับ ใบนี้เรียกอะไร เข้ากันมาก ดูเนื้อปู เข้ามาเป็นเซตนะก็คือเนี่ยเขาจัดให้เนื้อ1ไข่1มัน1แกงจืดลูกล่อครับ ใครโทรมานะใครโทรมานะเวลากินข้าวเนี่ยตีเลย ไม่ชอบให้ขัดเวลาใครโทรมามันขั้นจังหวะนิดนึงอ่ะถ้างั้นก็เนี่ยทุกคนไปสั่งได้นะครับทุกคนโซนอร่อย Selection นี่ชื่อเพจของเขาเดี๋ยวกี้แท็กไว้ให้นะครับทุกคน เขาเลือกสรรของอร่อยทุกพื้นที่ทั่วไทยมาแล้วเนี่ยขนาดจะขายของนะยังไม่มีแบบสั่งมา2ชุดอะไรไม่มีนะสั่งมาเอาชุดเดียวครับทุกคนเอามากินกับทุกคนให้ได้รู้ก็โชว์กระปุกเปล่ากันไปนี่แหละเร็วๆ เอ้ยอันนี้ก็อร่อย จริงๆไข่ปูกับมันปูก็มีความคล้ายๆกันแต่ไข่ปูที่นี่เขา ไม่สากปากเลยนะทุกคน นึกออกไหม เห็ดมาริโอ ชอบมากขมิ้นอ่อนอ่ะ กินผักเยอะๆเนี่ย ก็ อย่าลืมล้างดีๆนะทุกคน ที่จะใช้น้ำยาล้างเลยเดี๋ยวนี้ วันนี้เห็ดมาริโออร่อย เนื้อปูแบบแน่นจริง เอ๊ะ ช้อนตักน้ำพริกเราหาย <laughs> จะได้เก็บไว้กินด้วยไงทุกคนเพราะว่ากินไม่หมดถ้าเกิด ลุยไปเลยมันก็จะแบบเสียได้เนาะ ประมาณนี้ครับ ไปสั่งกันได้ด้วย